สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ วันนี้คุณครูทิวาก็จะมาสรุปวิชาประวัติศาสตร์ นะครับ หัวข้อที่คุณครูจะนำมาสรุปวันนี้นะครับ ก็คือภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยสมัยประชาธิปไตยนะครับคำว่าประชาธิปไตยน่าจะมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 7 นะครับ หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ มาเป็นรูปแบบการปกครองแบบประชาธิปไตยนะครับ ในปีพศ 2475 นั่นเองนะครับ ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 เป็นต้นมา มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ การพัฒนาฝีมือของช่างไทยและเทคโนโลยีก็พัฒนาเช่นเดียวกันนะครับ ด้านแรกก็คือด้านประติมากรรมนะครับนักเรียนเข้าใจคำว่าประติมากรรมไหมลูก คำว่าประติมากรรมก็คือการปั้นนะครับ การปั้น คนที่โดดเด่นก็คือศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนะครับ เป็นผู้ที่มีบทบาทโดดเด่นในเรื่องของประติมากรรมต่างๆ เช่น พระบรมรูปสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นต้นนะครับ ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการก่อตั้งโรงเรียนศิลปะตะวันตก ซึ่งต่อมาได้พัฒนาเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ในสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนได้ดูตามคุณครูนะครับ หน้า 121 นะครับ ก็จะเห็นรูปของท่านนะครับ หน้าก็จะคล้ายๆฝรั่งนะครับ อาจจะเป็นลูกครึ่งประมาณนี้นะครับก็จบไปในเรื่องของนะครับประติมากรรมต่อมา ในเรื่องของด้านวงดุริยางค์ศิลป์ นะครับ ในสมัยนี้ดนตรี ตะวันตกเผยแพร่หรือแพร่หลายนะครับ เป็นที่นิยมต่อมาจึงได้เกิดการผสมผสานระหว่างดนตรีไทย แล้วก็ดนตรีสากลเข้าด้วยกันนะครับ พัฒนามาจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะ ต่อมาในด้านภาษาและวรรณกรรมไทยนะครับ ภาษาไทยมี วิวัฒนาการนะครับ ตามยุคตามสมัย นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าในสังคมปัจจุบันมีการใช้ภาษาแนวใหม่ นะครับ หลายประเภท เช่น ภาษาที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์ วิเคราะห์ข่าวสารรายงานสารคดีนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากอิทธิพลนะครับของภาษาตะวันตกด้วยนะครับ หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองวรรณกรรมเรื่องสะท้อน ทัศนคติการเปลี่ยนแปลงในแง่มุมต่างๆในสังคม เช่น เรื่องผู้ดีนะครับของดอกไม้สด เป็นการเขียนที่สะท้อนภาพนะครับการปรับตัวของบรรดากลุ่มผู้นำสังคมไทย การเขียนหนังสือกลายเป็นอาชีพและบทบาทที่สำคัญในปัจจุบัน นะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยสมัย ประชาธิปไตยนั่นเองนะครับคุณครูก็ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ 3 ด้านแค่นี้ก็พอนะครับ เจอกันครูคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ